มาที่รางวัลอันทรงเกียรติค่ะที่มอบให้เพื่อยกย่องครูที่มีผลงานดีเด่น
ครับ
แล้วก็เป็นครูที่เรียกได้ว่าส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้เป็นคนดีของชาติของสังคม
อืม ครับ
ซึ่งรางวัลนี้ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะคะ แต่เป็นรางวัลระดับนานาชาติเลยสำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีค่ะ
อา
ทางมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีค่ะ ได้จัดประชุมคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลครั้งที่หกในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ที่โรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่น ดรกฤษณพงศ์กรีรติกร ประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเป็นการชี้แจงแนวทางการคัดเลือกค่ะ และรายละเอียดการเสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลในระดับจังหวัดก่อนที่จะส่งมอบคุณสมบัติรวมไปถึงรายชื่อให้กับส่วนกลางพิจารณานะคะ โดยในวันนี้ค่ะก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัด ศึกษาธิการจังหวัด และประชาสัมพันธ์จังหวัดจาก ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมประชุมค่ะ ซึ่งรางวัลนี้นะคะ เป็นรางวัลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชานุญาตตั้งนามรางวัลว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และทรงเป็นองค์ประธานกิตติมศักดิ์ของทางมูลนิธิค่ะ
รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับ ไม่เพียงมอบให้เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้มีผลงานดีเด่น และสร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นรางวัลระดับนานาชาติที่มอบให้กับครูที่น่ายกย่องอีก สิบเอ็ด ประเทศ โดยมีการพิจารณามอบรางวัลมาอย่างต่อเนื่อง ห้า ครั้ง ในระยะเวลา สิบ ปี สำหรับครั้งที่ หก นะครับ ที่จะถึงนี้เนี่ยจะมีการมอบรางวัลในปีที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยขยายมอบรางวัลให้ครูเพิ่มอีก สาม ประเทศ ได้แก่ภูฏาน บังคลาเทศ และมองโกเลีย เพื่อยกย่องเชิดชูครู ผู้เป็นผู้สร้างและการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้ในชีวิตของลูกศิษย์ หรือเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อการศึกษาครับ
ค่ะ ก็มี สิบเอ็ด ประเทศด้วยกันนะคะ เราจะคุ้นเคยว่าในประเทศไทยเนี่ยมีการมอบรางวัลนี้ แต่จริงๆแล้วเป็นรางวัลที่ทั้งยกย่องระดับประเทศ แล้วก็ยกย่องในระดับอาเซียน
ครับ
ตอนนี้ขยายไปในระดับเอเชียแล้ว
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่า สอง ปีจัดครั้งเนี่ยไม่ได้ไม่มีมีจำนวนไม่เยอะเลยนะคะ
ครับ
ครูที่มีการค้นหาครูจากทั่วประเทศเลยที่
ใช่
ใช้ใจอ่ะให้ใจกับเด็กๆจริงๆนะคะอ่ะ
ครับ ก็ต้องสนับสนุนแล้วก็ยกย่องคุณครู
อืม
ทุกท่านที่ได้รับรางวัลนี้ด้วย
ค่ะ ส่วนตัวเคยเจอครูหนึ่งท่าน
ครับ ครับ
ที่ได้ที่เพิ่งได้รางวัลนี้เมื่อครั้งที่แล้ว อยู่เป็นโรงเรียนเล็กๆค่ะ
อืม
เป็นครูสอนโรงเรียนเล็กๆ
อา
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเรียกว่าโรงเรียนบ้านนอกก็ได้
ครับ
เป็นครูที่ทำทุกอย่างเลย จบเกษตรมานะคะ
อืม
แต่ว่าสอนทุกวิชาสอนทุกอย่างสอนให้เด็กๆเนี่ยทำเป็นทุกอย่างแม้กระทั่งทำร่วมทำอาหารกับเด็กๆอ่าแบบสอนเด็กแบบเลี้ยงอึ่งอ่างแล้วเอาอึ่งอ่างเนี่ย
ครับ อ่า มาแปรรูปทำอาหารครับ
มา ใช่มาแปรรูปเด็กๆก็มีรายได้อีกส่วนหนึ่งและเป็นเด็กๆที่ครอบครัวยากจนค่ะเนื้อเรียกได้ว่าโอ้โหโอ้เนี่ยแหละสมควรได้รับรางวัลจริงๆ
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ